เทศบาลนครสงขลา ร่วมกับสโมสรโรตารี่สงขลา รณรงค์ให้วัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ แก่เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ณ บริเวณลานคนเมืองสงขลา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กได้รับวัคซีนโปลิโอ ไม่ต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบ ของประเทศ แม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีรายงานผู้ป่วยโรคโปลิโอมากว่า สิบสี่ ปีแล้ว แต่การกวาดล้างโปลิโอยังจำเป็นต้องดำเนินการต่อไปอย่างเข้มแข็งโดยดำเนินมาตรการที่สำคัญคือ เร่งรัดระดับความครอบคลุมของการได้รับวัคซีนในระดับปกติ การให้วัคซีนเสริมในช่วงรณรงค์ปีละสองครั้ง ซึ่งครั้งแรกจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และครั้งที่สอง กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บริเวณลานคนเมืองสงขลา ศูนย์เกต ศูนย์บริการสาธารณสุขเตาหลวง ชุมชนภายในเขตเทศบาลนครสงขลา สามสิบสี่ ชุมชน โรงเรียน สิบแปด โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้า แห่ง โดยกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วยเด็กไทยอายุต่ำกว่า ห้า ปี จำนวน ห้าพันสามร้อยแปดสิบหก คน และเด็กต่างชาติ อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จำนวน เจ็ดสิบ คน ซึ่งภายในกิจกรรม มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและผู้ปกครอง ได้นำบุตรหลานเข้ารับการหยอดวัคซีนโปลิโอกันอย่างคับคั่ง
ต่อเติมความงดงาม ให้ฟ้าครามตามแต่ใจเรา รวมดวงใจด้วยสายป่าน ให้โบยบินไปสุดปลายฟ้างาม
โอ แก่เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีในวันนี้ แม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีอะไรอย่างเข้มแข็ง โดยดำเนินมาตรการที่สำคัญคือ
โดยมีนายพิรศิลป์พันเพ็ง
เร่งรัด
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ระดับความครอบคลุม
เป็นประธานในพิธีนายกสโมสรโรตารี่สงขลากล่าวรายงานการจัดกิจกรรม
อย่างฉับพลัน และ ดำเนินการตรวจสอบ โรคโดยเร็ว
และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ให้วัคซีนโปลิโอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของเทศบาลนครสงขลาและสโมสรโรตารี่สงขลาในวันนี้มีภูมิต้านทานโรค ทำให้มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อ
ลอย
และสามารถแพร่เชื้อไปยังเด็กอื่นๆที่ยังไม่มีภูมิต้านทานโรคหรือมีภูมิต้านทานโรคแต่ว่าไม่สูงพอ
ลอย ลอยล่องไป บนฟ้าไกล อย่างใจใฝ่
นายสมศักดิ์ตันติเสรณีรองนายกเทศมนตรีนครสงขลา
และเด็กต่างชาติอายุต่ำกว่า สิบห้าปีในเขตเทศบาลนครสงขลา
กล่าวขอบคุณผู้ร่วมงานหลังจากนั้นประธานและแขกผู้มีเกียรติร่วมกันหยอดวัคซีนโปลิโอแก่เด็กทุกคนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแก่เด็กอีกทั้งยังลดโอกาสการเกิดโรคได้อีกทางหนึ่งด้วย
คือ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา และพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครสงขลาทุกท่าน ที่มาร่วมในกิจกรรม หยอดวัคซีนโปลิโอให้กับเด็ก ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงห้าปีใน
ความงดงาม ให้ฟ้าครามตามแต่ใจเรา รวมดวงใจด้วยสายป่าน ให้โบยบินไปสุดปลายฟ้างามฝากไปใต้ถามเมฆเป็นอย่างไร ต่อเติมความงดงาม ให้ฟ้าครามตามแต่ใจเรา รวมดวงใจด้วยสายป่าน ให้โบยบินไปสุดปลายฟ้างามฝากไปใต้ถามเมฆเป็นอย่างไร